สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ Channel ที่เคารพรักครับ ห่างหายไปหลายมือนะครับเนาะ มาเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านในวิกฤตโควิดนะครับบรรยากาศตอนนี้แลนด์มาร์คทุ่งนาคาเฟ่ร้านกาแฟร้านอาหารก็ยังปิดอยู่นะฮะ ก็เกรงว่าด้วยสถานการณ์นะครับยังไม่คลี่คลายเท่าที่ควร กลัวจะได้เป็นไล่นั่นเปิดปัญหาเพิ่มนะฮะถ้ามีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวกันเยอะนะครับ ทุ่งนาผมก็ยังปิดนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาดูสตูดิโอห้อง mix ห้องเรียบเรียงดนตรีห้องอัดจอห์นนี่มิวสิกจอห์นนี่มือปราบแกะ ป้ายแดงแกะกล่องเลยนะฮะนะฮะเดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปชมที่นี่ครับ ก็จะเป็นอีกศูนย์รวม ของการทำเพลงแบบครบวงจร ได้ได้ลูกเดี๋ยวรอพ่อในรอพ่อในห้องก่อนนะเดี๋ยวคุณพ่อถ่ายคลิปแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปส่งมันมืดลูกนั่งรอพ่อนั่งรอพ่อก่อนค่ะ ได้ได้ลูกสาวครับน้องพาขวัญแวะมาช่วยคุณพ่อทำงานนะครับครับก็ตรงนี้ครับหลังจากเสร็จสิ้นก็จะเป็นที่ทำดนตรีเรียบเรียงดนตรี cover เพลงถ่ายทำ เอ็ม วี ตัดต่อนะครับ ปล่อยเพลงศูนย์รวมงาน production งานสตูดิโองานทำเพลงดนตรีนะฮะน้องในราคาถูกๆนะฮะใครที่มีความฝันอยากเป็นนักร้องอยากทำเพลงอยากมีเพลงของตนเอง จบทุกเรื่องราวที่นี่ไม่ว่าจะ อัดเสียงใส่เสียง cover เรียบเรียงทำดนตรีมาขึ้นใหม่นะฮะหรือจะ ให้ถ่ายทำ เอ็ม วี ตัดต่อ เอ็ม วี นะฮะก็จะจบอยู่ทุกเรื่องราวที่นี่จอห์นนี่มิวสิกสตูดิโอนะฮะณทุ่งนาจอห์นนี่มือปราบนะครับอุบลราชธานีไม่แกะกล่องเลยนะฮะไปเดี๋ยวผมพาทุกท่านเข้าไปดูนะครับ ปูนยังไม่แห้งเลยนะฮะแต่แกะกล่องแล้วนะครับ ปูนยังไม่แห้งเลยนะฮะอืมส่วนด้านโซนด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นห้องต้อนรับนะครับสำหรับนักร้องนักดนตรีที่เดินทางมาอัดเสียงมาใส่เสียงเดินทางมาเที่ยวชมมาเยี่ยมชมนะฮะก็จะเป็นที่นั่งทานอาหารสันทนาการที่ประชุมที่จวดนะครับนะฮะของทีมงานนะฮะ ตัวด้านหน้าก็เทพื้นเทปูนอย่างดีสะอาดสะอ้านห้องน้ำสะดวกสบายนะฮะมาครับ ไม่แกะกล่องเลยนะฮะยังกลิ่นสียังนั่นอยู่เลยนะครับ นี่ฮะมาถึงนะฮะโซนนี้ก็จะเป็น ตัดต่อนะฮะทีมทีมงาน production จะอุปกรณ์ตัดต่อ ครบทุกเรื่องราวนี้ยังจัดของไม่เสร็จยังย้ายออกมาจากห้องเก่ายังไม่เสร็จยังไม่ครบนะครับอุปกรณ์กล้องอุปกรณ์ถ่ายทำอุปกรณ์ตัดต่อทีมงานจอห์นนี่มิวสิกนะครับโซนด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นตัดต่อมาครับวันนี้ต้องขอบคุณทีมงานจากเซิร์งมิวสิกนะครับโอ้โหนี่ครับ เฮียป่องนะครับ หลายๆท่านอาจจะรู้จักนะครับนี่คือเฮียป่องนะฮะและก็คนนี้ครับคือน้องไมค์อาจารย์ไมค์นะครับผู้ที่จะมาประจำการอยู่ที่นี่นะฮะเป็นการทำงานร่วมกันนะครับก็เป็นพี่ๆน้องๆกันระหว่างเซิร์งมิวสิกกับจอนนี่มิวสิกนะฮะต้องขอบคุณเฮียป่องดาเต้เต้นะครับไทยบ้านเดอะซีรีส์นะครับนี่คือมือมือดีเลยนะครับครับลูก
หนูปิดประตูนะคะเดี๋ยวแอร์มันออกเปิด
ได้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  ปิดประตูก่อน นี่ฮะอุปกรณ์ผมจัดใหม่ซื้อมือหนึ่งหมดเลยนะครับ หมดหลายตังค์นะครับหลายแสนนะครับนี่ฮะอุปกรณ์มือหนึ่งให้ทางอาจารย์ไมค์กับเต้เต้ให้เฮียป่องเป็นคน เลือกจัดสรรหาเลยครับ ผมเห็นยังว่าเป็นหรอกครับพี่น้อง <laughs> อาศัยใจกล้ามักมวนอย่างเดียวนะฮะลุยอย่างเดียวนะครับนี่ฮะนี่นี่ก็จะเป็นนะฮะจอห์นนี่มิวสิกนะฮะ ของใหม่หมดเลยนะครับที่นี่นะฮะ Johnny Music Studio นะครับสำหรับน้องๆที่ชื่นชอบการร้องเพลงมีความฝันอยากเป็นนักร้องชอบร้องเพลงแต่งเพลงอยากทำดนตรีอยาก cover เพลงอยากร้องเพลงอยากเรียบเรียงอยากทำเพลง มาได้ครับที่นี่ห้องอัดราคาถูกสำหรับหลายๆท่าน นะครับก็มีทีมงานน้องๆนะครับจากเซิร์งมิวสิกให้คำปรึกษาให้คำแนะนำโดยมีอาจารย์ไม้นะฮะนี่ครับมือดีนะฮะทีมงาน on board ของเซิร์งมิวสิกนะครับ เรียบเรียงดนตรีหลายร้อยล้านวิวนะครับทีมงานนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับโซนนี้ผมก็จะนั่งดูคลิปโป้นะครับ <laughs> ฝากตัดฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ โอ้ อันนี้เขาเรียกคีย์บอร์ดหรือหรืออิเล็กโทรนครับ
คีย์บอร์ด
อ๋อนี่คีย์บอร์ด ใหม่ๆเลยใช่ไหมนี่ โอ้
ไม่ครับ
โอ้ในไมค์อันไหนไมค์ที่ว่าตัวหลายๆหมื่นนี่
ในนี้ครับ
นี่เลยครับ
เนี่ยนะ
ครับเล็ก
อันนี้กล่องอันนี้กล่องไมค์
โอ้โหนี่มากองไม้เลยเนี่ย
ๆกล่องกล่องไม้
โอ้ ยตายห่าเอาไปใส่เนี่ยจะเปิดฝาโซดาเลยบ่ดิ <laughs> โอ้โหยี่ห้ออะไรเนี่ย
อ่าเป็นวอร์มครับ
W W A R M Warm
วอร์ม
Warm
วอร์มแปดเจ็ด
อ๋อ Warm แปดเจ็ดนะฮะ โอ้นี่ฮะใหม่นะฮะสำหรับ นักร้องห้องอัดสตูดิโอนะฮะเขาจะมองเห็นนะฮะผมภาภาษาดนตรีน่าจะรู้
เสียงเสียงดีเลยตัวนี้เสียงดีมากครับ
อะไรนะครับ
ลอง test เมื่อวานเสียงดีมากครับ
เสียงดีมากใช่ไหมอ๋อ
ก็คิดว่าอยากได้อีกสักตัวเหมือนกัน
เหรอไม่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งตัวนี้สามหมื่นกว่านะฮะตัวนี้อ่า
ครับไม่ดี
ฮัลโหลฮัลโหล test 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 one test one อู้เพราะมากเลย เพราะมากเลยเออ
ไปไปยังไม่เอาออก
อ๋อป้ายยังไม่เอาออกเลยนะฮะโอ้ใหม่ๆเลยนะฮะอุปกรณ์แกะกล่องทุกอย่างสั่งตรงจากเอ่อ
กิมเล้ง
กิมเล้งเลยนะฮะร้านกิมเล้ง กิมเล้งนี่เป็นร้านขายไอ้พวกเครื่องสำอางใช่ไหม
เครื่องเครื่อง
เอา เสียง
อุปกรณ์
เอออันอ๋อนั้นเจเล้งอันนั้นเจเล้งอ๋อ ไหนลำโพงที่ว่า
นี่ครับ
นี่เหรอ
ลำโพงอ่าสตูดิโอ
อะไรนะ
อ่ามอนิเตอร์
มอนิเตอร์ใช่ไหมกี่ตัวใช้ตัวเดียวเหรอ
สองตัวครับ
อ๋อใช้สองตัว
ตัวตัวน้อยๆแต่แพงมาก
เหรออ๋อ ตัวน้อยแต่แพงมาก อ่ะครับสำหรับท่านใดนะครับอยากทำดนตรี อยากเป็นนักร้องอยากมีเพลงเป็นของตัวเองนะฮะ อยากถ่าย เอ็ม วี นะครับอยากทำดนตรีเรียบเรียง cover นะครับติดต่อผมมาได้ทางเพจผมนะฮะตะลึงกุงจอนนี่มือปราบนะฮะตะลึงกุงจอนนี่มือปราบนะฮะที่นี่นะฮะคุณภาพทั้งทีมงานนะครับทีมงานคุณภาพ คนคุณภาพ อุปกรณ์คุณภาพนะครับก็อุบลราชธานีครับถือโอกาสมาเที่ยวหาผม มาพักอุบลมาร้องเพลงมาใส่เสียงอยากให้ทีมงานจอห์นนี่มิวสิกถ่าย เอ็ม วี ให้เราก็มีทีมงานถ่ายทำให้นะฮะราคาถูกครับทำดนตรีทำเพลงราคาถูกนะฮะอ่าหรือหาก จะช่อง YouTube ของท่านคนติดตามน้อยอยากปล่อยช่องหมื่น sub เราก็มีให้เลือกช่อง ห้าหมื่น sub เราก็มีให้เลือกช่องแสน sub เราก็มีให้เลือกช่องห้าแสน sub เราก็มีให้เลือกหรือช่องล้าน subscribe เราก็มีให้เลือกนะฮะ ท่านบางท่านอาจจะใจกล้ามีทุนบางคนอยากจะทำเพลงให้ลูกสาวลูกชายนะครับเรามีทางเลือกให้ทุกท่านครบวงจรที่นี่ Johnny Music Studio นะฮะ อุปกรณ์ใหม่แกะกล่องและก็ทีมงานคุณภาพนะครับ ของดีนะครับผ่านมาทางอุบลก็ แวะมาเที่ยวมาชมครับ มา ห้องนะครับเดี๋ยวก็คงจะต้องติดอะไรนะเขาเรียกติดอะไรนะน้อง acoustic board นะครับ ตรงนี้นะฮะ อัดปูนสามชั้นนะครับเดี๋ยวก็คงจะเอาติด acoustic board นะครับ ห้องเรียบเรียงดนตรีนะครับโอ้ห้องอัดห้องอัด test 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 one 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 two อ่าแอร์ติดให้อย่างดีนะครับเย็นสบายฉ่ำอุรานะฮะ ครบทุกเรื่องราวอยู่ที่นี่นะครับกันเร็วๆนี้นะครับผมต้องการพนักงานสาวสวยหนึ่งตำแหน่งนะฮะสาวสวยอายุไม่เกินยี่สิบห้าปีนะฮะใจกล้า กล้าแสดงออกนะครับต้องการจะมาเป็นผู้จัดการที่สตูดิโอห้องอัดที่นี่นะฮะรับหนึ่งตำแหน่งเท่านั้นกินอยู่ฟรีฟรีพักฟรีดูแล อย่างดีนะฮะรับหนึ่งตำแหน่งสำหรับท่านใดอยากมาร่วมงานกับจอนนี่มิวสิกนะครับสาวสวยหนึ่งตำแหน่งหากคุณมีคุณสมบัติสามารถกล้าแสดงออกเราก็จะปั้นคุณเป็นนักแสดงหากคุณร้องเพลงได้ร้องเพลงดีเราก็จะปั้นคุณเป็นนักร้องทำเพลงให้หากอยากจะถ้าหากอยากมาร่วมงานกับทีมงานจอนนี่มิวสิกนะครับจอนนี่มือปราบนะครับติดต่อผมมาทางเพจตะลึงกุงจอนนี่มือปราบนะฮะช่องทางติดตามติดต่อผมนะฮะทักมาหากแอดมินผมอ่านแล้วไม่ตอบก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ผมไม่ถนัดนะครับแต่ถ้าอ่านแล้วตอบแสดงว่า เขารู้รับมอบตามนโยบายในการติดติดตามข่าวสารของผมนะฮะนะฮะนี่คือบรรยากาศของ ไอ
อันนี้ใบเสร็จ
อะไรนะ
ใบเสร็จ
อ๋อนะฮะ โอ้เห็นใบเสร็จแล้วก็ น้ำตาไหลเลยกู นะครับไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเป็นความสุขได้ทำในสิ่งที่เรารักได้ทำในสิ่งที่เราชอบสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับน้องๆมอบความสุขให้กับผู้คนนะครับก็คือหนึ่งอุดมการณ์บนเส้นทางชีวิตของจอห์นนี่มือปราบนะครับก็นะครับก็อย่างน้อยๆก็เป็นทางถอยหลังหากวันหนึ่งไม่ได้รับราชการตำรวจนะครับลาออกจากตำรวจก็ยังมีที่ผ่อนคลายที่สนุกสนานอยู่กับน้องๆนะฮะนะตอนนี้ณที่นี่ทุ่งนาจอห์นนี่มือปราบอีกหลายเรื่องราวด้านหลังก็เป็นฟาร์มเป็นซุ้มนะฮะสายพันธุ์มือปราบก็อีกทีมงานหนึ่งทีมงานมือน้ำอยู่ด้านนู้นทีมงาน production ทีมงานนักแสดงทีมงานนักดนตรีเรียบเรียงดนตรีนะครับก็พรุ่งนี้เช้าครับเก้าโมงเช้าคำสาบานผ่านอีเกิลฝากไว้ด้วยครับอีกซิงเกิลใหม่ผลงานเพลงใหม่ของทางค่ายจอห์นนี่มิวสิกครับมอบ ให้กับทุกๆท่านนะครับขอให้ทุกท่าน ที่รับชมคลิปนี้นะครับพบเจอแต่ความสุขนะครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปนะครับผ่านมานะครับหากมีโอกาสอยากทำดนตรีทำเพลงเป็นนักร้องนะครับอยากมีเพลงเป็นของตนเองติดต่อได้ทาง ตะลุงกุงจอห์นนี่มือปราบนะครับราคาถูกครับสำหรับ คนที่มีความฝันอยากเป็นนักดนตรีนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ขอบคุณครับ